วันนี้เป็นวันพระ เราอย่าเพิ่งคิดว่า เราอยู่ไกลวัด อันที่จริงวัดนั่นอยู่กับเรา อยู่ในใจเราตลอด พุทธเจ้าสอนในสิ่งที่ง่าย หมายถึงว่า อะไรที่ทำแล้วถูกใจเรา แต่ไปขัดใจคนอื่น นั่นก็แสดงว่าผิด หรือว่าถูกใจคนอื่นแต่ขัดใจเรา นั่นก็แสดงว่ายังไม่ถูก สิ่งที่ถูกก็คือจะต้องถูกใจทั้งใจเราและใจเขา อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนง่าย ก็คือเราอยู่กับความไม่เที่ยงสังขารร่างกายสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา หรือแม้แต่ที่พระองค์ทรงห้ามฆ่าสัตว์ ก็เพราะว่าการเบียดเบียนกันเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ ทั้งคนอื่นแล้วก็ตัวเรา แล้วก็มีผลทำให้เราอายุสั้น หรือที่ท่านห้ามลักของเขา ก็เพราะว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน และต่อไปเราก็เดือดร้อนของเสียหาย เป็นเหตุให้เรามีความทุกข์ หรือการผิดภรรยาสามีคนอื่น เป็นเหตุให้ครอบครัวเขาและครอบครัวเราแตกแยก ฉะนั้นท่านจึงห้ามผิดศีลข้อที่สาม หรือข้อที่สี่ห้ามพูดโกหกหลอกลวง ใครหลอกเราเราก็ไม่ชอบ ใครโกหกเราเราก็ไม่ชอบ เราไปโกหกใคร ไปพูดจาส่อเสียดเหน็บแนมใคร เมื่อพูดไปแล้วเราก็เป็นทุกข์ คนได้ยินได้ฟังก็เป็นทุกข์ นี่แสดงว่าพุทธเจ้าสอนในสิ่งที่ทำง่ายมาก โดยเฉพาะข้อสุราเมลัย กินเหล้าไปแล้วเดือดร้อนเสียเงินเสียทอง บางทีก็ไปก่อความวุ่นวายให้กับคนอื่น หรือง่ายๆก็คือครอบครัวเรา ซื้อปลาทู ซื้อผัก ซื้อไข่มาทอดกินทางบ้าน แต่เราไปกินอยู่คนเดียว กินเหล้าเสียสุขภาพ คนอื่นก็ไม่ชอบ ฉะนั้นเราอยู่ตรงไหนก็ตาม เราก็จะปฏิบัติธรรมอยู่ตลอด หมายถึงว่าชีวิตเราเนี่ยต้องการความสุข เราก็ไม่ควรที่จะไปให้ความทุกข์แก่คนอื่น เมื่อเรามีความทุกข์ในเรื่องใดอยู่ เราก็ต้องหาสาเหตุว่าความทุกข์นี้มันมาจากไหน ความทุกข์เกิดจากการไปยืมเงินคนอื่นมา เราก็จะต้องหาเรื่องใช้ ฉะนั้นไม่มีเราก็ไม่ใช้ มีน้อยใช้น้อย มีมากใช้มาก ไม่ถึงกับต้องกู้ยืมใครมา ฉะนั้นเราอยู่ในโลกนี้ก็อยู่กันแค่ชั่วคราว เดี๋ยวก็จากร่างกายสังขารญาติพี่น้องโลกนี้ไป ก็ควรที่จะลงรีบขวนขวายทำความดี ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น และก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเอง แต่นึกถึงพระพุทธเจ้าของเรา ชีวิตเราก็จะได้เจอแสงสว่าง ไม่ว่าจะทำพูดคิด ประดิษฐ์อะไรก็จะมีแต่ความโปร่งใสมีความสุขมีความร่มเย็นทั้งตัวเราและก็คนอื่นเจริญพร